สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนพับจระเข้นะครับ ใช้กระดาษขนาด เอ สี่ หรือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ใช้ เอ สี่ และตัดเอาก็ได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกพับ ด้านใดด้านหนึ่งลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ต่อมาพับครึ่งนะครับ ให้ ปลายแหลม สามเหลี่ยมประกบกันนะครับ ทั้งอันเลยนะครับ จากนั้นคลายออกนะครับ และพับเฉียงลงมานะครับ มาหาเส้นกึ่งกลางนะครับ กางออกนะครับ และ กางออก แล้วใช้มือสอดเข้าไปนะครับ และ กดข้างบนลงมาตามรอยที่พับไว้นะครับ จากนั้นพลิกกลับนะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ พับด้านขวานะครับ กางออกครับ ใช้มือสอดแล้วกดลงนะครับ อ่าเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาพับด้านข้างมาหาตรงเส้นกึ่งกลางนี่นะครับ อย่างนี้ครับ ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแนวยาวนะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นพับข้างบนลงมาตามรอยตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ ทั้งสามครั้งเลยนะครับ และใช้มือสอดเข้าไปแล้วดันขึ้นนะครับ และ ใช้มือพับด้านข้าง ลงมาตามรอยเลยนะครับตามรอยที่พับไว้นะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ทำทั้งสองข้างเช่นกันนะครับ เอาลงนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นพลิกกลับแล้วทำเหมือนกันเลยนะครับ ในทุกๆขั้นตอนพยายามทำให้เรียบและตรงด้วยนะครับเพื่อความสวยงามและเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาให้เอาข้างบนลงมานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นต่อมาเลือกด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับผมเอา ข้างนี้ก็ได้ครับ พับ เฉียงลงมานะครับด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับมาหาเส้นกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวของจระเข้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาพับ ลงมานะครับ ตามรอยเส้นตรงนี้นะครับ พับลงมา ทั้งอันเลยนะครับ และพับ ขึ้นไปนะครับโดยที่ให้ห่างจากเส้นตรงนี้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เป็นส่วนหัวนะครับ อ่า จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาพลิกกลับนะครับ และพับ ตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ขึ้นไป นะครับ พับขึ้นไปนะครับ โดยที่ให้เลยจากตรงข้างบนนี่ไปหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า ผมเอาประมาณนี้นะครับ ดูจากมุมนี้ก็ได้นะครับ อ่า จากนั้นกางออกนะครับ ต่อมาพลิกกลับนะครับ และ ดึงตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้มานะครับ พับขึ้นไปนะครับ แบบข้างเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า จากนั้นกางออกนะครับ ให้ประกบกับข้างเมื่อกี้นะครับ จากนั้นกางตรงนี้ออกหมดเลยนะครับ และ พับตรงนี้นะครับ ใช้นิ้ว สอดเข้าไปและพับตรงนี้มาหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ไม่ต้องถึงเส้นกึ่งกลางนะครับ พับมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหางนะครับที่เราทำอยู่นี่นะครับ ทั้งสองข้างทำเช่นกันนะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ อ่า พับตรงนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ต่อมา พับตรงนี้นะครับ พับเฉียง ใช้นิ้วสอดเข้าไปแล้วพับเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะครับตามรอยตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้ ให้เส้นตรงนี้ตั้งฉากและตรงด้วยนะครับทั้งสองข้างนะครับ คลายออกนะครับ และ ใช้นิ้วสอดตรงนี้นะครับ และพับเก็บเข้าไปตามรอยเมื่อที่เราพับไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อ่าเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่าต่อมาเราจะทำ ขาหลังนะครับโดยการพับเฉียงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ อ่าเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับกางออกนะครับและ อ้าออกหน่อยหนึ่งใช้นิ้วสอดเข้าไปและพับ ตามรอยนะครับ อ่าเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนหางนะครับเราจะจะตกแต่งลวดลายและ ดูมีมิติเพื่อเพิ่มความสมจริงขึ้นนะครับ เพราะธรรมชาติจระเข้จะเป็นเกล็ดนะครับตัวมันนะครับลำตัวทั้งตัวมันนะครับ อ่าพับ พลิกกลับก่อนนะครับ และพับ ขึ้นไปนะครับ และพับลงมานะครับ อ่าจากนั้นทำอีกรอบหนึ่งนะครับ พับขึ้นไปอย่างนี้นะครับ และพับลงมานะครับ อ่าจะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่า ต่อมาเราจะทำส่วนปากนะครับ ให้ปากมันดูมีมิติและสมจริงนะครับ อ่า หันมาด้านนี้แล้วพับเฉียงนะครับ ให้ประกบกับเส้นข้างล่างนี่นะครับ นี่ประกบกันแบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นกางออกแล้วทำอีกข้างนะครับ อ่า จากนั้นจับจีบมานะครับ ให้ประกบกันนะครับ อ่า จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมา พับตรงนี้นะครับ พับ พับมาข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ ผมเอาข้างขวานะครับ พับเฉียงขึ้นไปให้ประกบกับเส้นกึ่งกลางนะครับ เราจะทำเป็นปากนะครับ อ่า กางออกนะครับ จากนั้น กางออกหน่อยหนึ่งและพับขึ้นไปตามรอยนะครับ พับขึ้นไปทั้งอันเลยนะครับอ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทำให้มันป่องๆหน่อยนะครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะตกแต่งส่วนขานะครับ โดยการทำขาหน้าพับเฉียงไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ตามรอยเส้นตรงนี้นะครับ พับไปเลยครับอ่า นี้นะครับ จากนั้นพับมาข้างหน้านะครับ พับมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ อ่า จะได้อย่างนี้นะครับ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับอ่า ดูด้านหลังด้วยก็ได้นะครับ อ่า ต่อมา พับตรงนี้เก็บไปหน่อยหนึ่งนะครับ ขาตรงขาคู่หลังนะครับ ทั้งสองข้างเช่นกันนะครับ อ่า สุดท้ายพับครึ่งนะครับ พับทั้งตัวเลยนะครับ พับครึ่งนะครับ อ่า ผมขอพับเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับ พับขาคู่หลังนะครับ และผมจะของ้าปากมันหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ อ่า ให้มันอ้าปากหน่อยนะครับ แหม ปากใหญ่มากเลยนะครับ อ่า ก็ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ จระเข้ของผมนะครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะขอตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อ่า เอาล่ะครับ ผมจะขอตกแต่งหน่อยนะครับ โดยการเขียนและวาดตานะครับ อ่านี่นะครับ เพิ่มความเท่ให้มันนะครับ <laughs> อ่านี่ผมเขียนตาเพิ่มให้มันนะครับ เท่ขึ้นเลยนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำจระเข้ของผมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องของผม และเป็นกำลังใจให้ผมในทุกๆคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ